สวัสดีครับ คุณ ผู้ชมกำลังอยู่กับผมนะฮะเดชากร ในรายการสรุปข่าว วิเคราะห์ราคา และสรุปกลยุทธ์นะครับการลงทุนในช่วงเช้านะครับต้องบอกว่าเกือบจะเที่ยงแล้วแหละเพราะว่าเสียงผมหายเมื่อเช้าก็เลยต้อง ประคองนิดนึงให้มัน <laughs> กว่าจะมาไลฟ์กับพวกเรานี่ก็ปาเข้าไป 11 โมงกว่าแล้วนะครับก็ ถือว่าดีที่ยังมาได้เสียงยังไม่หายนะก็ดีไปแต่รอบบ่ายรอบค่ำก็อาจจะ กลับมาต่อนะครับตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วแต่ผมอาจจะต้อง ขอพักจิบน้ำร้อนบ้างนะครับเพราะว่า 2-3 วันนี้ค่อนข้างจะยาวนานเหลือเกินนะในการ เจอกับตลาดที่มันผันผวน นะก็วันที่ 13 นะครับวันนี้ เมื่อคืนเนี่ยตัว หุ้นนะปรับตัวขึ้นมา และโดยเฉพาะนะ MSTR นะชื่อย่อถ้าจำไม่ผิดคือ MicroStrategy นะ หุ้นเหมืองเนี่ยมันก็เล็งกันทั้งทั่วโลกนักวิเคราะห์มันก็ดูคนมันก็ดูลงปั๊บมันดึงขึ้นเลย นะประมาณสัก136เหรียญเนี่ยมันดึง นะเพราะอะไรนะก็ทุกคนก็อยากเป็นเจ้าของเหมืองนั่นแหละถ้าดูออกแต่ขี้เกียจขุด เอาภาษาชาวบ้านคือขุดไม่เป็นนะ บิตคอยน์เป็นไงก็ 30,000 ขึ้นมา แล้วเห็นไหม ทีนี้จะจบหรือยังเราก็ต้องไปดูต่อ นะครับฝั่งทองเนี่ยเป็นไงเงินออกก็เจอแรงเทขาย แต่ถ้าใครมีเป้าอยู่แล้วนะครับ 1,800 ถ้วนๆนั่นคือเป้าถัดไป ใครซื้อ 30,000 หรือ 1,850 ไปแล้วนะนิ่งไว้ก่อน ให้ต่ำกว่านี้แล้วค่อยเฉลี่ย ไปเฉลี่ยใกล้ๆกันเนี่ยอันตรายต้นทุนคุณไม่ได้ลดลงเลยคุณได้แค่ได้ของเพิ่มมากขึ้น รอถูกๆได้เฉลี่ยต้นทุนจะได้ถูกลง ครับส่วนกองทุนเนี่ยนะครับกองทุนน้ำมันยังไม่ได้ขึ้นนะเราอยากจะถ่ายกองทุนน้ำมันไปกองทุน พลังงานสะอาดบ้าง ซึ่งมันลงตอนนี้ลงเยอะเลย แต่อย่างที่บอกเล่นกองทุนมันต้องถือยื้อถือยาว กองทุน SPDR ทองคำกองทุน IAU ทองคำพวกนี้นะ มันต้องถือสักนิดหนึ่งเพราะแก็บมันสูง มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งถามเข้ามาทางหลังไมค์ให้กับน้องแอดมินเขาก็มาบอกว่า ถ้าเป็นทองที่มันคริปโตที่ฝากใน Zipmex ประเทศไทยได้เนี่ยเป็นยังไงก็ขอเป็นรอบค่ำนะ เดี๋ยวจะได้อธิบายให้ทุกคนฟังนะครับนี่คือเนื้อหาสาระในวันนี้รวมไปถึง นะตัว OKX นะครับใครที่ไป proxy เอาไว้ไม่ใช่ proxy แหละที่เปลี่ยน UST ไป ซื้อ Bitcoin Ethereum ได้ทัน AVAX ได้ทันเนี่ย ก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเช่นเดิมครับก็ สวัสดีคุณซูแล้วก็คุณสีด้วยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่เข้ามาทักทายกันในรอบเช้านะ อ่ะทีนี้ก็เล่าไปเกือบหมดแล้ว แต่ก็มาดูข่าวหน้าหนึ่งกันต่อนะครับ คืออะไรอย่างหุ้นลงมาเยอะใช่ไหมก็ปรับตัว rebound ขึ้นมาบ้างนะครับโดยเฉพาะตลาด NASDAQ นี่ก็ปรับแล้วแหละจริงๆมันน่าจะขึ้นไปมากกว่านี้ Pre Market ก็ยังบวกอยู่ก็แสดงว่า ตอนนี้เนี่ยนะตลาดปรับตัว ทำไมว่าผมถึงมองว่าตลาดปรับตัว rebound ขึ้นมา ดอกเบี้ยมันขึ้นมิถุนาครับ ตัวเลขก็จะไปดูมิถุนาอีกทีหนึ่งตอนนี้พฤษภาใช่ไหมก็จะมีราวๆอีก1เดือนให้ขึ้นสลับลงในมุมของผมตอนนี้ แล้วก็จะมีข่าวคุณเจโรมทุกวันต้องบอกอย่างนี้เลย วันนี้มาพาดหัวข่าวแกให้ไปสัมภาษณ์ที่ใดที่หนึ่งไม่การันตีว่าจะเป็น soft landing เอาละเดี๋ยวอธิบายให้ฟังหลังจากนี้นะเอาจำคำพูดนี้ไว้ก่อน นั่นคือในส่วนของตลาดหุ้นนะซึ่งจริงๆถ้าตลาดหุ้นได้เห็นอย่างนี้นะไม่สวยและมันควรจะลงครับ แต่ไปดูตลาดอื่นก่อนน้ำมัน100 107เนี่ยไม่ลงไปไหนแล้วครับน้ำมันเนี่ยเหนียวเพราะเงินเฟ้อยังไม่หาย เพียงแต่ว่าดอลลาร์มันแข็งมันเลยทำให้ทองลง ทีนี้ถ้า ก็บอกแล้วลงมาจาก 1% จากดอลลาร์ที่ปรับตัวขึ้นมานี่สาระสำคัญก็พาดหัวให้เราดู ชัดๆจะตรงตัวนะคุณผู้ชมนะทีนี้มันลงมาเงินเฟ้อหายหรือยังยังเขาแค่กลัวว่าจะขึ้นดอกเบี้ย เรื่องที่2คือดอลลาร์แข็งทะลุ104ยูโรอ่อนเข้าไปอีก ไม่เป็นผลดีกับทองเลยครับแต่เงินเฟ้อยังไม่หายมันกลายเป็นว่าเป็นของถูก ที่ย้ำเมื่อสักครู่ที่ต้นคลิปคือ 1,830 เนี่ย ถ้าคุณเข้าไปแล้วตรงนี้มันใกล้กัน 2,800 เหมือนกันราคาไทย30,000 กับ 29,000 เลยให้มันห่างกันนิดนึงก่อน 29,200 29,400 ต้นทุนคือได้ถูกลง ในขณะที่ Bitcoin rebound ขึ้นมาแล้ว 30,000 นะครับ Ether 2,000 นี่ก็ปรับตัวขึ้นมาแรง พอสมควรทีเดียวก็มีแรงซื้อกลับ แต่ จะไปต่อได้ไหมจะเป็นยังไงต่อก็ต้องไปดู ส่วนข่าวอื่นๆนะครับข่าวร้ายทำร้าย Apple นะตอนนี้ราคาหุ้นหรือมูลค่าบริษัทก็ drop ลงมา รวมไปถึงคริปโตเคอเรนซีนะ almost ที่จะไม่มีค่าแล้วเหรียญลูน่าจริงๆมัน ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันที่ mark ราคาไปมันไม่มีค่า แทบจะเป็นศูนย์ เนื่องจากอะไรเขาหยุด chain แล้วตอนนี้ ซึ่งเราจะไปดูว่าเขาจะแก้หรือเขาจะโกง มองภาพออกไหม แก้ได้แล้วแก้อะไรเท่าไหร่นะครับแผนที่จะไปทำต่อสำหรับคนที่ติดเอาไว้เดี๋ยวไปดูกัน นะครับนี่คือในสาระ 2-3 ส่วนสำหรับในเช้าวันนี้นะคุณผู้ชม มาดูข่าวแรกก่อนคำว่า soft landing ที่คุณเจโรมไม่การันตี ถึงแม้จะมีแผนออกไปนี่คืออะไร soft landing ก็คือต้องการให้เงินเฟ้อจะลงมาที่ 2% จะไม่ soft landing คืออะไรเงินเฟ้ออาจจะลงมาไม่ถึงนะ โอเคถ้าเงินเฟ้อลงมาไม่ถึงสินทรัพย์ที่มันต้านเงินเฟ้อที่อยู่ในใจคุณคืออะไรทองบ้างหุ้นบ้างบิตคอยน์บ้างได้หมด แล้วแต่แบบแล้วแต่คนที่จะตัดสินใจเลือกเอาเช่นเดิม พิจารณาความเสี่ยงกันดีๆครับ ทีนี้ถ้าเงินเฟ้อหายมาจริงนะ 2% นะกรณีแรกลงมาไม่ถึงนะนี่คือกรณีที่1ที่ผมวงไว้ให้ ถ้าเงินเฟ้อลงมาไม่ถึง 2% แล้วก็จะเป็นกรณีที่2นะ เอาโอเค เดี๋ยวสับสนเอาไหมเอาไหมถ้าเงินเฟ้อลงมาไม่ถึง 2% กรณีที่ 1 กรณีที่ 2 ลงมาถึง 2% คุณจะต้องแลกด้วยอะไรการขึ้นดอกเบี้ยชนิดเยอะแยะมากมายมหาศาล เมื่อนั้นเนี่ยตลาดหุ้นมันจะไม่รับไม่ได้ต้นทุนการกู้ยืมจะสูงขึ้น ทีนี้เงินที่เข้าเนี่ยมันจะเป็นตัวออกเงินที่อยู่บนทั้งที่ทั่วโลกมันจะต้องออกจากตลาดหุ้นเจอแรงเทขายนี่ยังเล็กอยู่ครับยังน้อยอยู่ครับในส่วนของตลาดหุ้นเนี่ยก็เหมือนเดิมมันก็จะเป็นในโมเดลของทอง นะครับบิตคอยน์ นะครับแล้วก็ดอลลาร์ คุณรักคุณชอบตลาดไหนก็ไปตลาดนั้นแต่ตลาดไหนจะขึ้นแรงกว่า ก็เรียกว่าอาจจะเป็นคำพูดว่าฉันทามติคือเงินเข้าที่ไหนมากๆแย่งซื้อตัวไหนมากๆตัวนั้นก็พุ่งได้เช่นเดียวกัน เหตุหลักๆถึงได้บอกว่าเนี่ยถ้าเป็นผมผมเลือกทองไว้ก่อน แน่นๆไว้ก่อนที่เหลือก็กระจายคริปโตบิตคอยเล็กๆน้อยๆเอาไว้ ครับวันนี้ก็จะได้ดูในส่วนของพวกถ้าจำไม่ผิดผมเอา ratio เข้ามาแล้วแหละก็จะปรับให้ดูต่อว่าจะเป็นยังไงในส่วนของทั้งตลาดหุ้นและตัวบิตคอยรวมไปถึงทองคำเช่นเดียวกันครับ คราวนี้เรามาดูกันต่อนะล่าสุดเนี่ยเงินเฟ้อเขา 8.5% เอาไหมเนี่ยถ้าสมมุติมาถึงตรงนี้เลยเท่าไหร่คือ 4.5% เอง ฐานที่เขาให้เราดูนะ 4.5 2 อีกโอ้อีกครึ่งหนึ่ง เนี่ย8มาเหลือ4ที่อยู่ใต้น้ำครับอยู่ใต้น้ำที่เอามาทำกราฟไม่ได้เนี่ย อีกครึ่งหนึ่ง2เพราะฉะนั้นเนี่ย มีสมาชิกท่านหนึ่งเนี่ย เป็นสุภาพบุรุษถามมาว่าเฮ้ยตกลงเนี่ยผมมอง เจ้าตัวเงินเฟ้อเท่าไหร่ปี ใน เงินเฟ้อจะเหลือเท่าไหร่ เงินเฟ้อไม่ได้ลดในวันเดียวต้องค่อยๆลดแต่ลดจริงจัง เห็นไหมแต่ลดจริงจังนี่แท่งละเดือน1 2 3 4 5วาดไปเรื่อยๆจะหมดเท่าไหร่อีก6 เดือนก็น่าอาจจะหมดก็ได้ แต่หมดแค่เหลือ4นี่ยังไม่ soft landing 4มีเงินเฟ้ออยู่ไหมมีสินทรัพย์ที่ต้านเงินเฟ้อถือได้ไหมได้แล้วแต่เราจะเลือก แต่การที่นะคุณ ไล่มาแบบเนี้ยมันจะต้องดูทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นคือตลาดหุ้นเป็นยังไง วันเนี่ยถ้าขึ้นดอกเบี้ยมากๆหุ้นมันจะลงมากกว่าเดิมอีกอันนี้เล็กๆแล้วมันจะหนีไปไหนทองบ้างบิตคอยน์บ้างหรือ เจ้าตัวดอลลาร์บ้างก็แล้วแต่แบบแล้วแต่คนที่จะเลือกเอา นะครับไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือในส่วนของเงินเฟ้อนะแต่ผมว่าระยะยาวอย่างน้อยต่ำๆปีหนึ่ง มันจะต้องค่อยๆลดมันไม่ได้ลดหายไปในวันเดียวนะคุณผู้ชมจะต้องค่อยๆลด ทีนี้สาระสำคัญโลกก็จะไปว่าที่ดอกเบี้ยเรื่องเดิม ครั้งแรก 0.7 ตลาดหุ้นตอบสนองเป็นยังไงล่ะเห็นไหมแค่บอกว่าจะขึ้นลงขนาดนี้ แล้วถ้าขึ้น 0.75 จริงล่ะขนาดไหนแกก็บอกแล้วว่าไม่ soft landing เพราะนั้นเนี่ยตังค์ที่ออกยังพอมีอยู่ มันจะสวนความรู้สึกเนี่ยเพราะว่าเมื่อคืนหุ้นขึ้น ถูกไหมแต่เราดูเนื้อในก่อนเขาไปแย่งซื้ออะไรกันลับหลังเนี่ย เห็นไหมแต่เขาไปซื้อตลาดพันธบัตรกัน price ของพันธบัตรอายุ 30 ปีเส้นสีเหลือง price ของพันธบัตรอายุ 10 ปี เส้นสีเขียวโดนซื้อจากจุดเนี้ยเส้นสีเขียวขึ้นมาจุดเนี้ยจาก 90 ไป 99 อ่ะ คิดดูแล้วกันว่าขึ้นมา 10% พันธบัตรที่ไหนราคาขึ้นมา 10% ราคาเหวี่ยงขนาดนี้คือพันธบัตรไม่ห้ามทำตัวแบบนี้นะเนี่ยเส้นสีเหลืองเนี่ยเส้นสีฟ้าเนี่ยพันธบัตรอายุ2ปีราคาต้องนิ่งๆราคาพันธบัตรอ่ะ นี่เขาเทรดราคาพันธบัตรได้ 10% ต่อคืน30ปียิ่งแล้วใหญ่ครับนี่ประมาณสัก80ขึ้นมา96กี่เปอร์เซ็นต์ละที่เขาแย่งกันเมื่อคืน แล้วเขามาถืออะไรพันธบัตรอายุไกลๆนะทีนี้เขามาถือพันธบัตรอายุไกลๆแบบนี้เนี่ยหนึ่งเขาอยากได้ดอกเบี้ยสูงๆอันนั้นไม่ผิดครับเพราะ30ปีตอนนี้มัน 3% ขึ้นให้เขาอีกก็ยาว แต่การถือพันธบัตรอายุไกลๆแบบนี้ มันเป็นอีกจุดหนึ่ง ที่นักเศรษฐศาสตร์มักจะมองว่าตลาดกำลังกลัวภาวะเศรษฐกิจถดถอย ทั้งเงินเฟ้อและเศรษฐกิจมาพร้อมกันเงินเฟ้อไม่ใช่ว่าจะแก้ได้และยังคงทิ่มแทงสหรัฐอยู่ ถ้าเศรษฐกิจชะงักงันจากที่จีนล็อกดาวน์อยู่เรียบร้อยครับคุณผู้ชม วันนี้คือเหตุผลที่ว่าอย่างน้อยที่สุดเราก็มีทองแล้วก็มีหุ้นที่เป็น defensive stock ดีๆไว้มี Bitcoin ไว้ได้หมด แล้วแต่แบบแล้วแต่คนที่จะเลือกนะคนเลือกกันเอาเอง ทีนี้มาดูภาพระยะสั้นหน่อย ฉายภาพระยะยาวให้ดูก่อนนะเดี๋ยวจะหลงเฮโลกันเฮ้ยมันจะดีกลับมาดีแล้วเพราะทองมันลงจัดเลยทำยังไงดีกับชีวิตฉัน ผมว่าทองยังดีอยู่กับเงินเฟ้อที่ไม่ได้หายไม่ใช่ว่าไปเชียร์มัน แต่เงินมันเข้าดอลลาร์จริงตอนนี้มันทะลุ104ไปแล้วจากอะไรนะจากทองที่ลงมาเมื่อคืน และเงินสดที่ถืออยู่ไปเข้าตลาดพันธบัตรเข้ามาซื้อหุ้นและบิตคอยน์ที่ย่อลงมาราคาถูกๆก็เริ่มเก็บกันแล้วใช่ไหมแล้วย่อลงมาราคาถูกๆแบบนี้ถือ เพราะฉะนั้นเราต้นทุนเท่าไหร่ก็ตามตอนนี้ก็พาไปฝากซะมันก็จบ นะครับย่อลงมาถ้ามีทุนก็ได้ของถูกไป ตลาดชอบสอนให้เราว่ามันจะขึ้นทุกวันไม่มีวันลง ช่วงนี้ตลาดจะได้บอกเราด้วยกราฟจริงๆว่าตลาดมีขึ้นมีลง มันไม่หนีไปไหนหรอกครับพรุ่งนี้มาตื่นมาก็เจอกันต่อ ต่อไปว่ากันที่ตลาดหุ้นบ้าง Apple ก็เจอข่าวร้าย จริงๆไม่ใช่ข่าว ผมว่าตลาดชี้เก่งแล้วตลาดเริ่มรู้สึกตัวแล้วที่ทำให้ Market ของ Apple นะมูลค่าของ Apple มันลดลงมาเพราะอะไร เรื่องเดิมมันแค่บรรทัดเดียวไฮไลท์นะ bullet นี้ว่า key point ตัวนี้เข้าใจง่ายเลยยักษ์ใหญ่ก็คือตัว Apple เนี่ยตอนนี้เจอวิกฤตอะไร supply chain เรื่องเดิมครับจะขายรถไฟฟ้าแต่แบตอยู่ที่จีน จะขาย Apple แบตก็อยู่ที่จีนชิ้นส่วนก็อยู่ที่จีนมันไม่ได้ คือเขาก็มีผลิตและประกอบเองนั่นแหละแต่เขาจะส่งขายตามที่ต่างๆทั่วโลก Apple ไม่ได้มีโรงงานอยู่ที่ Apple ที่เดียวถูกมันก็มีโน่นนี่นั่นประกอบกันไปบางแห่งจ้างบางโรงก็รับจ้างผลิตเกือบจะทั้งหมด แล้วส่วนใหญ่อยู่ที่ไหนอยู่ที่จีน และจีนทำอะไรตอนนี้เจอโควิดคนล็อกดาวน์โควิดเป็นศูนย์ล็อกดาวน์เป็นไงโรงงานต้องหยุดด้วยพอโรงงานหยุดเป็นไงก็เรียบร้อย ที่เหลือเนี่ยเศรษฐกิจจะฟื้นไหมล่ะแบบเนี้ย และเศรษฐกิจไม่ฟื้นจะขึ้นดอกเบี้ย เราลองไล่เป็นทอดเป็นทอดเราจะเข้าใจว่าเฮ้ยแบบนี้ก็เป็นโอกาส ที่อะไรจะซื้อ Apple นี่ก็พูดจริงครับเพราะมันถูกทั้งที่มันไม่ได้แย่พอเศรษฐกิจฟื้นคืน supply chain เปิดมา นะพอ supply chain เปิดมาแบบเนี้ยก็จะดีเหมือนเดิม แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ไม่ดีเราต้องคิดแบบนี้ก่อน มันสิ่งที่เราต้องระวังทั้งทองและหุ้นที่เรากำลังดูอยู่คืออะไร จีนกลับมาเปิดประเทศต่างหาก นี่คือเป็นมุมที่ให้ทุกคนขบคิดกันต่อ ทีนี้มาต่อนะนี่คือมันขึ้นแนวพาดหัวข่าวนิดนึงแล้วมีซอฟต์แบงค์เนี่ยกระชากขึ้นมา จำหุ้นตัวนี้ไว้นิดนึง ครับถือ ARM เทคโนโลยีตัวนี้ monopoly สถาปัตยกรรม chipset ของโลก ไอ้หุ้นตัวนี้กำลังจะ IPO ผมกำลังบอกว่าใครสายเนิร์ดหน่อยเทคโนโลยีที่เล่นหุ้นหน่อยนะ ตัวนี้ดาวไว้เลย มัน monopoly ในเรื่องคุณมีบ้านก็ต้องมีแผนบ้านใช่ไหม คุณก็ไปจ้างใครที่เขียนแผนบ้านออกแบบกันได้ แต่ สถาปัตยกรรม chipset เนี่ยไอตัวเนี้ยสถาปนิกเนี่ยมันมีเจ้าเดียวได้ที่ทำในโลกตอนนี้ณตอนนี้ อาจจะมีเจ้าอื่นทำมาแข่งก็เดี๋ยวเป็นเรื่องอนาคต ครับ แต่เรื่องเดิมนะ defensive stock ง่ายที่สุดกับชีวิตก็คือพอร์ตปู่วอร์เรนเนี่ยคนที่อ่าน งบการเงินเก่งที่สุดในโลก มาให้ดูแล้วเนี่ยหน้าที่เราก็ซื้อตอนที่มันลงก็แค่นั้นก็จบ ล่าสุดที่ผ่านมาแกไปซื้อ Activist Apple เห็นไหม Bank of America Bank of New York เนี่ยแกถนัดพวกอย่างเงี้ยสถาบันการเงินทั้งนั้น เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำไปปล่อยกู้ต่อก็ได้กำไรกำไรกัน เชฟรอนบริษัทน้ำมัน Hewlett Packard เนี่ย Occidental Petroleum ก็พอๆกับเชฟรอนเนี่ยพวกเนี้ยดูไว้ ถ้าถล่มลงมานี่คือของถูก แต่ผมเน้นย้ำนะใครเริ่มใหม่ ง่ายๆก่อน โคคาโคล่า ซอสแล้วก็ Apple 3 ตัวนี้ควรมีในพอร์ต เอาแบบ base ก่อน นะ ตัวแรกโคคาโคล่า อธิบายไปแล้วนะ มันมีรอบของมันไม่ใช่ไม่มี มันจะลงมาแบบนี้ได้ไหมทั้งที่ตลาดกำลังขึ้นอยู่ได้ครับ ถามว่าทำไมมันเป็นรอบบางที คนไม่อยากขายอธิบายทุกครั้งแต่ผู้จัดการกองทุนมันต้องขาย เพราะคนที่ถือ กองทุน NAV บางทีก็รวมตัวกันใช้เงินอะไรเนี่ยแล้วแต่ใครจะเกษียณอะไรแล้วแต่พวกนี้นะมันต้องขายพอขายราคามันลงเป็นรอบ พอเป็นรอบเนี่ยเขามาเก็บ ตอนนี้อยู่ข้างบนเนี่ยอย่าไปยุ่งกับมัน ใครที่มีมาแล้วเนี่ยถือกันมานานแล้วเนี่ย เราเก็บไปต่อ ทีนี้ใคร nerd nerd หน่อยอย่างที่เคยบอกไปเนี่ย โค้ดของตัวนี้คือ MKO ใช่ไหมสำหรับตัว โค้กเนี่ย ถ้าใครอยู่ใน Mirror แบบเนี้ยนี่เท้าความไปถึงตัวคริปโตเคอเรนซีนิดหนึ่งมันมีใน Mirror ใช่ไหมที่ใครถือโค้กเนี่ย ผมก็แอบไปถือไว้เนี่ย ซึ่งตอนเนี้ย ถ้าจะขายเป็น stable coin ตัวเนี้ยอย่าไปยุ่งกับมัน มันแปลงเลย แปลงไปซื้อตัวไหน ถ้าสมมติโค้กขึ้นไปมากกว่านี้อีก MBTC ไว้ก่อน ถือเสมือนว่าเป็นบิตคอยไง อย่าไปขายตัว USDT นะ ใครที่แบบเป็นเล่นอยู่ใน Mirror นะแปลงเป็นบิตคอยหาจังหวะบิตคอยลงไงขายโค้กมาซื้อบิตคอยกลับไปกลับมาแบบเนี้ยผมว่าทำโมเดลนี้อยู่ chain ก็มีปัญหาก็จริง แต่เราข้ามค่าเงินไว้ เห็นไหมเราข้ามตัวนี้ไปเลย อันนี้ nerd nerd เด็กเขาเล่นกัน ข้ามไปเลย น้องๆทั้งหลายที่ถือพวก S&P 500 อยู่ พอบิตคอยลงมากกว่านี้ข้ามไปเลย ก็คือแปลงมาเป็นตัวนี้แทน แล้วเราถือ MBTC อยู่ เนี่ยสาระสำคัญโยกกันเป็นแบบนี้ แต่เราท่านสวทั้งหลาย เอาหุ้นจริง ๆ จังๆกันดีกว่า นะฮะอันนี้คือในส่วนของโค้กนะ ได้ ตัวครูตัวมันต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะ Kraft Heinz Kraft Heinz เนี่ยมันจะเขาเรียกว่าจะใจร้ายกับคนที่เล็งๆอยู่ไหมคืออะไร ถ้าใจร้ายคือซื้อไม่ทันเนี่ยมันจะไปแบบนี้เลย แต่ถ้าไม่ใจร้าย resistance become support อาจจะได้เห็นภาพนี้ แล้วก็อาจจะไปอย่างนี้ แบบนี้ระวังตัวปุ๊บปุ๊บเหมือนกัน มีโอกาสตั้งแต่ชุดนี้ไปถึงชุดนี้ การทะลุ 45 เมื่อไหร่ ต่ำๆมาผมว่า 70 แต่ตอนนี้ 45 คือตลาดก็ดูทุกคนก็ดู ทุกคนดูกราฟกัน นักวิเคราะห์ของสหรัฐก็ดูกราฟก็เห็นกันอยู่ แต่เรามีไว้แล้วก็ถือแค่นั้นเองแค่ defensive stock ตลาดลงแทบตายตัวนี้เฉยโค้กเฉย ซอสมะเขือเทศปู่วอร์เรนบัฟเฟตเฉย defensive stock คุณควรจ้องกระจายการลงทุนแบบนี้ครับ ตัวหนึ่งลงอีกตัวหนึ่งขึ้น เอาก็เจียดตัวที่ขึ้นไปซื้อตัวที่ลง แต่ต้องศึกษาก่อน ซอสมะเขือเทศมันหลอกหรือเปล่า ขายซอสบูดหรือเปล่า พอมันหุ้นไม่มีกำไรก็ต้องทิ้ง แต่ถ้าเขายังขายของและมีกำไรได้อยู่คิดง่ายๆ ก็เข้าไปถือ ระหว่าง 45สำหรับใครเล็งตัวนี้อยู่ เหมือนกันผลิตซอสมาแล้วต้องค้าปลีก ก็ต้องไปวางขายบริษัทค้าปลีกครูเกอร์ลองไป search ดูเนี่ย pattern moon ธรรมดาเนี่ยหุ้นก็มี pattern moon ถ้าเราดูดีๆนะครับทีนี้คุณจะก็เรียกว่าติดอาวุธได้ละพอคุณเข้าใจตลาดเข้าใจกราฟแบบง่ายๆ ภาษาชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยมันก็มี moon ของมัน ทองมันก็เป็นจังหวะของมันนิสัยเขาเรียกนิสัย นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตัวนี้ไม่ใช่ไปซื้อที่ดอยอีกแล้วรอรอรอ ตลาดพังลงมาแต่แถวสัก42พอมันขึ้นไปรอบใหม่ค่อยว่ากัน เห็นไหม โอเคตัวแบบนี้ครับ ผมว่าได้ นะทีนี้มันก็จะมีคนที่เนิร์ดเองมากกว่าอีกอยากได้เหมือง ซึ่งไม่ผิดนะคุณก็คิดไปต่อยอดการลงทุนได้เก่งขึ้นทุกวันทุกวันนะ ดีแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้คือไมโครตัว M ใช่ไหม MSTR ผมต้องพูดทั้งสองที่อ่ะเพราะว่า แต่ตัวคริปโตมีคนอยากได้เหมือนกัน แล้วก็ในทัวร์ของหุ้นก็มีคนอยากได้ มันลงมา ไม่ถึง120นะ อยากได้120แต่ไม่เป็นไร มันเจอ136นั่นแหละนะ136เขาก็ตีเราก็ตีนี่แหละ Fibo เดียวกัน ดึงขึ้นมาคืน ทีนี้คุณจำได้ไหมใครถือทองมา ใครถือทองมานานเนี่ยจะเห็นภาพนี้ก่อน ถ้าใครถือทองมานานจะเห็นภาพทอง sideway ตั้งแต่ปี 2001ผมไม่ได้บอกตัวนี้เป็นทองนะ คุณใจเย็นๆก่อน ผมกำลังบอกว่าตัวนี้นะถ้าตลาดบิตคอยน์ถล่มลงมาแล้วบิตคอยน์ถ่างออกข้างหุ้นตัวนี้จะถ่างออกข้างอีกนาน รักจะถือหุ้นตัวประเภทอย่างนี้นะครับ มันล้อไปตามบิตคอยน์ถ้าบิตคอยน์ถ่าง รับรองว่าต้นทุนจม ถ้าเข้าแล้วต้องถือยาวเหมือนขุดไว้เลย มองภาพบอกไหมแต่คุณไม่ได้บิตคอยน์นะ คุณได้หุ้นบริษัทเนี่ย 2011 ถึง 2021 แล้วกันกว่าจะขึ้น 10 ปีครับ มองภาพออกไหมแต่ลองหลักคิดว่าใช้เงิน100,000ไปซื้อการ์ดจอขุด รับรองว่าได้เติมมา10 ปีการ์ดจอมันไม่ไหวแล้วที่จะไปขุดกัน แต่ใช้เงินแสนทิ้งไว้ที่นี่ ราคาบิตคอยน์ขึ้นไป2 ล้านคุณค่อยซื้อ อันนั้นถ้าเป็นกลยุทธ์แบบนี้ได้ พยายามออกแบบให้พวกเราชี้ให้เห็นข้อมูลนะว่าจะออกแบบพอร์ตการลงทุนยังไง ซึ่งเชื่อผมไหมไม่ต้องรีบสำหรับใครที่แบบ อุ้ยเปิดพอร์ตแล้ว KYC มันยังยืนยันไม่ได้เลยเรื่องการเปิดพอร์ตไม่ต้องอ้างอิงกับผมก็ได้ ไปศึกษาและไปเปิดเองก็ยังได้เลย เนี่ย136นะฮะ120 98เนี่ย พวกเราอยากได้เนี่ย คนทั้งโลกมันก็อยากได้ถ้าเขาดูเป็น ยิ่งไอ้พวกกองทุนต่างๆเนี่ยมันก็จ้องตาเป็นมัน สังเกตหรือยังว่าข้างบนเนี่ยเขาไม่ซื้อกันเลย มีข่าวตอนไหนก็ปล่อยไปตกรถไปแล้ว ข้างล่างต่างหากที่เขากำลังจะเก็บ น่าแปลกนะเวลาตัวนี้ลงอ่ะทุกคนแห่ขายกัน แต่ถ้าเราคิดกลับดีๆอ้าวมันยังดีอยู่หรือไม่อ่ะถ้ายังดีก็แย่งซื้อสิครับคราวนี้ มันจะเป็นภาพแบบนี้ไปต่อ ก็เหมือนกันราคาบิตคอยน์เนี่ยขึ้นมายืน 30,000เนี่ยผมไม่ได้แช่งนะ อาจจะขึ้นไปมากกว่านี้ 1 2 3 4 แต่มันตัดสินกันด้วยดอลลาร์และเงินใช่ไหม เพราะฉะนั้นเองเนี่ยหลังจากนี้ก็ต้องรอดู ผมว่าทางออกข้างพอทางออกข้างก็จะเป็นพวกเราเนี่ย136 120 98 ครับ ใครอยู่พอร์ตต่างประเทศตัวนี้ก็เก็บได้ แต่ต้องยาวนะ นั่นคือสิ่งที่เอามาให้พวกเราดูในช่วงเช้า